สวัสดีครับ สวัสดีวันเด็กแห่งชาตินะครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราพาไปติดตามบรรยากาศวันเด็กแห่งชาติกันหน่อยนะครับ ปีนี้อาจจะไม่มีการจัดงานวันเด็กใหญ่ ๆ เหมือนกับเมื่อก่อนนะครับ จากปัญหาโควิด แต่ว่าหลายที่ก็ยังคงคึกคักครับ เราไปกันที่สวนสัตว์สงขลา ซึ่งได้มีการจัดกิจกรรมเสาร์หรรษา 8 มกราคม วันเด็กแห่งชาตินะครับ เปิดให้เด็กๆ เที่ยวฟรีตลอดทั้งวันเลยครับ เพื่อสร้างสีสันในวันเด็กแห่งชาติของปีนี้นะครับ โดยมีผู้ปกครองทั้งในพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็จาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับนำบุตรหลานมาเที่ยวสวนสัตว์สงขลากันอย่างเนืองแน่นเลยครับเนี่ยครับตามภาพเลยครับแน่นจริงๆ และมีการมอบของขวัญและก็ขนมให้กับเด็กๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเที่ยวในสวนสัตว์สงขลารวมทั้งยังมีการจัดการแสดงบนเวทีครับ ทั้งการแสดงนาฏศิลป์เด็กเล่นเกมร้องเล่นเต้นรำการแต่งกายแฟนซีตัวตลกโบซ่าสร้างสีสัน มาสคอต dance และก็การแจกของรางวัลสุดพิเศษนะครับในกิจกรรมมิสเตอร์จอนชวนเที่ยวแจกกล่องสุ่มลุ้นรับของขวัญสำหรับเด็กนะครับ เด็กๆก็สนุกสนานครับ ทั้งได้เห็นสัตว์หลากหลายชนิดครับ โดยเฉพาะช้างที่สวนแสดงสัตว์ ช้างไทยครับ เด็กๆได้ให้อาหารช้างคุณป้ามาลีแล้วก็เจ้าสวยกับมือโดยความตื่นเต้นนะครับ เด็กๆหลายคนก็ตื่นเต้นนะครับ ได้เห็นช้างตัวเป็นๆใกล้ๆตัวใหญ่ๆนะครับ สำหรับคำขวัญวันเด็กปีนี้นะครับ เด็กๆท่อง กันจำขึ้นใจหรือยังจ๊ะ รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม สมัยก่อนนี่อย่างอื่นไม่รู้ครับ ถ้าคำขวัญวันเด็กนี่ ท่องจนขึ้นใจทุกคนเลยครับ เพราะว่าเวลาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยขึ้นเวทีส่วนใหญ่เขาก็จะถามคำถาม คำขวัญวันเด็กนี่แหละครับ ย้อนเวลากลับไปนี่พอนึกถึงวันเด็กเมื่อก่อนจัดกันตามโรงเรียนครับ แต่ละห้องก็จัดการแสดงรำบ้างเต้นบ้างร้องเพลงบ้างครับ หลายคนน่าจะยังมีรูปถ่ายตอนวันเด็กอยู่นะครับ แต่งหน้าทาปากทั้งหญิงทั้งชายน่ารักเลยครับ เด็กๆในวันนั้นครับเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้แล้วนะครับ วันเด็กนี่เด็กสดใสร่าเริงกันทุกคนจริงๆครับ มีความสุขทุกคนนะครับ เด็กๆ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศวันเด็กแห่งชาติที่สวนสัตว์สงขลาเต็มๆกันเลยครับ
นี่ให้พี่จันให้พี่จันมาเร็ววิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ววิ่งมาเลยวันนี้มากับใครลืม <laughs> วันนี้มากับใครคะ เอามากับครอบครัวมากับครอบครัวมีกระซิบด้านล่างโอเค
รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม
ถูกต้องไหมคะถูกต้องปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ โอเคมอบของขวัญจากรับของขวัญจากท่านผอนะคะโอเคน้องคำขวัญปีนี้มีว่าอะไรคะ
รับผิดชอบต่อ
ถูกต้องรับของขวัญจากท่านผอเลยด้านซ้ายน้องชอบอะไร อุ๊ยอ๋อ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ที่ให้ไปถามคุณแม่ไปไหนแล้ว ตกใจไปไหนแล้ว หายไปแล้ว มาเลยเด็กราชภัฏเด็กเก่งๆกันทุกคนมามาเอามา แล้วก็เดี๋ยวไปฉีกกันเราเองนะไปฉีกแบ่งกันเราเองนะ
เรามาให้เกมอีกไหม
กรรมการว่าไง ลูกอีกแล้วนะลูกรับรางวัลก่อนเลยดีใจด้วยนะ